ก่อน
เป่ายิงเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เอ้ยโกง
โกง
นี่หุบนี่หุบ
เถียงกันตั้งแต่เป่ายิงฉุบอ่ะ
มันโกงอ่ะ
เออทำไมออกกันช้าจังเลย
เดี๋ยวทางทีมงานเดี๋ยวจะ slow ภาพให้อ่ะพีพีเลือกก่อนเลยครับ
อ้าว
เอา
ภูเก็ตหรือหัวหิน
ภูเก็ต
อ่ะเราเป็นทีมหัวหิน โอเคภูเก็ตดีกว่าหัวหินอย่างไร 30 วินาทีนะครับ คุณพีพีเริ่มครับ
ครับผมภูเก็ตนี่เอาจริงมันมีเหตุผลดีเหตุผลเดียวเลยนะครับที่มันดีกว่าหัวหินก็คือ เพราะว่ามันเป็นที่ถ่ายแปลรักฉันด้วย แค่นี้เลยแล้วก็เหลือ 19 วิทิ้งไป
โอเคอ่ะตัดเวลาทิ้งค่ะจบโอ้โห
บอกเลยว่าโคตรซวยเลยจด
เอาแล้ว
โคตรซวยเลย
เอ๊ะแล้วหัวหินจะดีกว่าภูเก็ตได้ยังไงนะ อ่ะลองไหม30 วิ
หัวหิน
ตอนต้นรายการก็พูดถึงซีรีส์ไปซะเยอะเลย
พร้อมครับคุณบิวกิ้น 30 วิหัวหินดีกว่าภูเก็ตยังไงเริ่มครับ
หัวหินเนี่ยดีกว่าภูเก็ตอยู่แล้วครับเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นที่ประวัติศาสตร์ครับผมแล้วก็มีโอทาวแล้วก็เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมของชิโนโปรตุกีสด้วย และยังเป็นที่ถ่ายแปลรักอีกนะครับและทะเลก็ธรรมชาติกว่าอยู่ข้างล่าง แล้วก็รู้สึกว่าไปเที่ยวแล้วเราได้บรรยากาศของการไปเที่ยวมากกว่าไกลกว่ามีเกาะอีกต่างหากไปเที่ยวเกาะโรงแรมดีๆก็มากมายเยอะกว่า อาหารก็เรียกได้ว่าได้ซึมซับบรรยากาศภาคใต้มากกว่า เพราะฉะนั้น
สรุป
ภูเก็ตดีกว่าหัวหินอยู่แล้วครับ
ขอบคุณทั้ง3คนครับผม